ตอนนี้พ่อของผมกำลังอยู่ในบ้าน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนทัวร์บ้านของผมเองนะครับ ไม่ต้องกลัว พ่อของผมเขาใจดี นู่นไง พ่อของผมเองอ่ะเขาอยู่ตรงนั้น อย่าแปลกใจนะทุกคน เขาคิดว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์สไปเดอร์แมนอ่ะ ก็เลยชอบเกาะฝาบ้าน แต่จริงๆแล้วคำว่าสไปเดอร์แมนกับตุ๊กแก มันมีแค่เส้นบางๆกันอยู่ จริงๆแล้วเขาคือตุ๊กแกนั่นเองอ่ะ อยากเป็นลูกศิษย์ตุ๊กแกก็ไม่บอกนะพ่อ ดูสภาพพ่อของผมสิ เอาละในฐานะที่ผมเป็นตำรวจ ผมจะต้องช่วยพ่อ พ่อครับพ่อครับ เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อเองอะผมจะเอาพ่อลงมาเดี๋ยวนี้ เอาละเดี๋ยวผมจะทำการกระโดด เพื่อเอาพ่อของผมลงมานะครับ ทุกคน เฮ้ยชึบ โอ้ มันสูงเกินไปอะ ไม่ต้องกลัว พ่อของผมเขาใจดี